อ่ะขณะนี้เวลา 01:43 นะครับ เดินมาครึ่งทางแล้ว เพื่อนกูเมื่อยขาเรียบร้อย เบี้ยนะครับโอ้ <coughs> นี่บรรยากาศเรามาดูบรรยากาศกันนิดนึง ก็จะเป็นโซนแบบเหมือนมันไม่ใช่กลางคืนอะไฟโคตรสว่างเลยครับ เราจะให้ดูรอบๆรอบตัวผมนะ ตรงแยกเนี่ย ผมตีเป็นตรงกลางแล้วกันนะ วับ อ่ะเราจะนั่งกันไปสัก5 นาทีแล้วกันนะเราค่อยไปกันต่อ ตอนนี้นะครับมาถึงใกล้ ใกล้จุดที่เราเริ่มแล้ว จะบอกว่าโอ้โห เมื่อยมากครับ ใครคิดจะเดินก็แนะนำว่าเดินไปเท่าไหวเอาเท่าที่ไหวแล้วก็นั่งสองแถวกลับมาแล้วกันนะครับ โอเค ขอพักก่อน คันคอคันคอ แล้วเราก็เอาเก้าอี้ลงมานั่งเรียบร้อยครับริมหาด ได้พักขาได้เอนหลัง รู้สึกดีมากครับตอนนี้ เหมือนไปออกกำลังกาย cardio ครับ <laughs> สภาพแบบทรมานนิดนึงตอนหลัง ค่อยว่ากันต่อ บรรยากาศ เร็วไปไหมไม่รู้ปุ๊บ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  ก็จะบอกว่าภารกิจต่อไปก็คือนอนนะครับไม่ต้องคิดมากไม่ไหวแล้วจะตี 3แล้วง่วง <coughs> แล้วคันคอแต่ก็ต้องนอน ตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นเรือนะฮะ เวลาประมาณ 7:48 เราไปขึ้นเรือกันนะฮะ ตอนนี้8:54นะฮะ ถึงเกาะล้านเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเช่ามอเตอร์ไซค์กันต่อครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวหาดตะแหวนนะครับ มันขึ้นยังวะ เอาขึ้นแล้ว โอเค ก็เป็นว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ใครมาเกาะล้านก็ต้องถ่ายนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูบรรวิวข้างหลังกัน เนี่ยหาดเนี้ยครับ สวยสุดในต้นๆแล้วกัน ในความรู้สึกผม ผมชอบหาดนี้กับหาดเทียน แต่ตรงนี้มันจะมีจุดชมวิวดีๆ อันนี้แหละ ถ้าแดดออกสวยมากนะครับ เป็นหาดหนึ่งที่ผมแนะนำว่าให้มาพักที่หาดนี้ ได้ครบเครื่อง ประมาณนี้ กิจกรรมแรกนะครับ ก็มานอนที่หาดเทียนก่อนเลย ง่วง <laughs> เพื่อนผม นั่งถ่ายคลิป บรรยากาศก็ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะมีใครมานอนข้างๆไหม เขาปูตรงนี้เราก็ปูตรงนี้ครับปั๊บว่า พักก่อน10 นาที15 นาที ตอนนี้นั่งกินข้าวนะครับ ผมสั่งกะเพรากุ้งกับหอยเชลล์ส่วนเพื่อนเราสั่งกะเพราทะเลนะเราพูดเสียงดังหน่อยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นี่บรรยากาศนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับป้ายชื่อร้านซาอูซีฟู้ดนะครับ นี่มาดูกันใกล้ๆว่าเรามากินกันนะครับ นี่หอยเชลล์กับกุ้งนะ ส่วนเพื่อนผมก็กะเพราทะเลปลาหมึกกุ้ง ภารกิจ เราขึ้นไปข้างบนครับไอจุดแลนด์มาร์กนะ หินสีแดง ข้างบนนู้นปุ๊บปุ๊บอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแปะรูปไปให้ดีกว่า ประมาณนี้ครับเหนื่อยมากแต่ก็โอเคครับ สวยดีข้างบน ภารกิจบ่าย 2:30นะฮะ ไอตีชวนมานอนเล่น ยังดีนะไม่มีแดด เหมือนต้นไม้มันจะบังแดดไม่ได้นะ เดี๋ยวคนดู ดูดิถ้ามีแดดนี่จบเลย นี่มันให้มานอน เออ ตัวมันก็อยู่นี่ โอเค สวัสดีครับตอนนี้ภารกิจสุดท้ายก็คือเล่นน้ำที่หาดตาแหวนฮะถามว่าทำไมชอบเล่นน้ำที่หาดตาแหวน บิกินี่ครับผม <laughs> หาดมันสวยหาดมันสวยมันสะอาดน่าเล่นก็ประมาณนี้ครับเราก็มานั่งเนี่ยเราเล่นชุดแม่งนี้เลยเนี่ย โอเค เล่นน้ำมันก่อนบรรยากาศกำลังดีครับเวลา 3:40 ข้อดีก็คือไม่มีแดด แต่เม็ดทรายมันสุดยอดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเล่นกันแล้วนะครับแล้วก็อาบน้ำกลับขึ้นเรือกลับบ้าน อ่ะตอนนี้เวลา 4:39 ครับนั่งเรือกลับหลังจากเล่นน้ำนะก็เพลินมากก็โอเคได้ทำครบหลายๆอย่าง จบคลิป ฝั่งโน้นเขาว่ากันต่อ